ครับทุกคนนะวันนี้ผมจะมาแกะ กระเป๋าคิทแคทนะ มีสะสมให้ครบสี่แบบ แต่ผมเลือกแบบนี้นะ แบบนี้ ที่จริงอยากได้แบบนี้แต่ผมไปซื้อได้แบบนี้นะทุกคน เขียนว่า ชุดกระเป๋าสะพายข้างคิทแคท black pink มีให้เลือกสะสมสี่แบบ มีคิทแคทสามอันอยู่ในนี้นะครับทุกคน นี่ก็จะเป็นลายเซ็นของ วาย จี นะ นี่ก็จะเป็นคนที่สะพายกระเป๋าอยู่นะ วันผลิต วันหมดอายุ นะครับทุกคน ชุดกระเป๋าสะพายคิทแคท black pink นะครับทุกคน มาแกะกันเลย
แต่คนมันบ้านไกล
มาได้แหละ
พบเธอ กว่าดอกไม้จะถึงมือเธอ ก็เลยดูเช้าเช้า ลงไป ช่างดอกไม้มา
ทำไมไม่ออกมา
ฉันรักเธอ ต่อให้ตะวันลบเลือน ดาวและเดือนลับลา
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ออกมาแล้วนะทุกคน มาแกะกันเลย มาดูพร้อมๆกัน
วันลดลงต่อให้ดอกไม้
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ว่าหัวใจ
นี่นะครับทุกคน นี่ก็จะเป็นคิทแคทที่ได้มา มีสามอันนะ แต่เราจะไม่สนคิทแคท เราจะสนกระเป๋านะครับ นี่ ประมาณนี้เลย เมื่อก่อนผมชอบแบ็คพิงแต่ตอนนี้ก็เฉยๆนะ กระเป๋าข้างในก็จะสามารถใส่อะไรก็ได้ ตรงนี้ใส่ตังค์ได้ นี่ใส่โทรศัพท์ได้ ก็สามารถใส่คิทแคทได้ด้วยนะทุกคน ประมาณนี้เลย แล้วเราก็ถือออกไปกินที่สวนสาธารณะนะทุกคน มันจะเป็นกระเป๋าสีแดงเป็นไม่รู้ว่าหนังแท้ไหม น่าจะเป็นหนังไม่แท้ สีเขียวแบล็คพิงค์ นี่ไม่รู้ว่าชื่ออะไรบ้างนะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นเหมือนกับเป็นลาย เนื้อสัมผัสค่อนข้างจะดีเลย เดี๋ยวผมใส่ดูนะทุกคน นี่นะครับทุกคนก็จะเป็นกระเป๋านะ สามารถเปิดได้ มีข้างในสองช่อง สามารถเอาของใส่มาได้เช่น กรวด เป็นลูกแก้วเนาะ ลูกแก้วก็สามารถใส่ได้ ใส่โทรศัพท์ใส่ไขควงใส่อะไรก็ได้ ใส่สายชาร์จก็ได้ ไขควงก็ได้นะครับทุกคน ใส่ได้แบบประจำของประจำ เออ แล้วก็ใส่ไม้บรรทัดได้ สามารถใส่ของประจำวันได้ แล้วก็ปิด เออปิดยากหน่อยนะทุกคน เออ ตอนนี้ผมกำลังปิดอยู่นะ แล้วก็ปิดสำเร็จ นี่ คุณก็จะเต้นรำหรือว่าคุณจะไปไหนคุณก็ไปได้เลย บ๊ายบาย เออ ปิดกล้องก่อน เออ